ครับขาดแล้วพี่น้อง ปาดล่ะ อุ้ยครับล่ะ อวบๆใหญ่นะครับ ปาดครับพี่น้องงามแห้งครับครับกราบสวัสดีครับพี่น้องกราบสวัสดีเสาร์วันที่สามสิบพฤษภาคมครับบ่าวโตอีสานบ้านเฮามารายงานตัวอีกคือเก่าครับพี่น้องมาพอไม่ดินคำ
กล่อง สวัสดีครับบ่าวดินห้อยดินทินอีสานสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ของบ่าวโตแล้วก็พ่อแม่พี่น้องทางบ้านครับ
ครับมื้อนี้บ่าวกว่าสิได้ออกมาได้ก็ฝนลิ้นแย่แย่คือเก่าครับพี่น้องวันสิได้มาสวยแล้ว
เป็นแต่แหย่แต่ฝนลิ้นแย่แย่ <laughs>
<laughs> ครับ ก็เลย มาหาอ้ายแล้วครับหมู่บ้านว่าสิไปจาดว่าสิไปหัวจักบาทเห็นแต่ไงครับพี่น้อง <laughs> มาบ่ทันเพิ่น <laughs> บ่ฮอดแถวอันนั้นรถเบาเห็นแต่ห้อยเพิ่น
บ่าวดินกับโมโหว่าเป็นบ่าวโตมากครับได้ยินเสียงขวกขวกอยู่คือกันครับ
คอน <laughs> ครับนี่จำได้จำเกือบบูทีมสมนี่ได้ ครับวันนี้ก็เลยมาแต่เช้า ครับพอดีมากับอ้ายเราว่าสิมาหาเบิ่งหน่อไม้ครับ
ครับผม
อีกหม่องหนึงอีกจุดหนึ่งครับช่วงนี้หน่อไม้ก็เริ่มออกหลายครับพี่น้องเขาก็ได้ก็พอได้อยู่ครับ ตามไปรุ่นน้ำบาก็ไอ้ดินมาสิหมานบ่ครับคือสิหมานเฮ็ดปวกไว้กันบ่บ่แน่เลยเนาะ
ครับผม เฮ็ดปวกนี่อยู่บ่ออกน้ำท่ามจะบ่ได้สูตรอุบาทบอกกันดีเนาะ
<laughs> ครับไปตามไปลุ้นกันพี่น้อง
ครับสวัสดีคร
ครัับ
บ
บ่ธรรมดาครับพี่น้องป๊าดครับ ครับเตาวิตเตางาม ครับ ครับเอาไปนำครับที่ไหน ครับพอละ พี่น้องเอ้ยคุณ พี่ครับพี่ พี่ก็มีครับ ครับ อ่าขาดครับพี่น้อง ป๊าดล่ะ ครับผุนป๊าดงามๆเลยครับ ครับอาจจะกรีดเนี่ยด้วยครับพี่น้อง อ่าครับ อ่าเรียบร้อย ครับถือว่าหมันนี่ครับกอแหลกแข่งหมันกับหมันอีหลีครับพี่น้อง เตา อ่อนๆเตานางดินมันครับ มันขึ้นมาครับพี่พูดนะเตางามๆครับ ไอ้บ่าวหาทาง มากับ มวนบ่าวสิเดะถามทางนี้บ่ครับพี่น้องครับขาดแล้ว ครับเพราะว่ามันส่วนเขาไม่ได้ ครับขาดแล้ว นี่ครับ งามๆเลยครับพี่น้องผลละ ครับก่อนนี้มิแต่น้อมงามครับพี่น้อง ครับละ แต่ละหน่อพุ่นนะหน่อใหญ่ ครับ สับมาเลย หุ่นงามเลยพี่น้อง ครับถือว่าไข่ครับเขากอนี่หุ่นเตากับมีแต่เตาใหญ่ๆครับ เตางามงาม โอ้ยน้ำครับพ่อน้ำครับกิ ครับบาดพี่น้อง นะคุณละ มึงเนี่ยปาดงามเอง เป็นเตานั่งดินครับให้กระโป ขาดแล้วครับ คุณละปาดครับ พี่น้องเอ้ยครับอวบแล้วงามเลย ครับสำหรับพี่พอที่ตั้งไว้ครับใจเย็นเด้อครับพี่น้องครับเพราะว่า ครับช่วงนี้ดอก มันเริ่มแก่แล้วครับเดี๋ยวให้เป็นดอกที่อ่อนๆมันออกอีกรอบหน้าเดี๋ยวเบาสิ หาละส่งไปครับพี่น้อง ครับเพราะว่าแก่แล้วกินเงินกับบ่แซ่บครับเว้ยอยากส่งไปให้ ครับขาดแล้วครับปาด ว้ายครับพี่น้องนะอุ้ยงามแฮงครับพี่น้องเบา ออกรอบหน้า เดี๋ยวบ่าวหาได้เดี๋ยวบ่าวสิทักไปบอกครับพี่น้อง ครับส่วงนี้เพิ่นออก อันนั้นละออกหลายมือแล้วครับ ออกหลายมือดอกแก่ละ ปาดครับ นอนพี่น้องเอ้ยครับนอนงามครับปาด นอนผมใหญ่เลยครับ อ้ายบ่าวหามาครับพี่น้อง ครับนอนใหญ่แห้งครับ รับชับเดียวว่าขาดได้พี่น้องขาดแล้ว ครับละ ปาด ครับละปาดพี่น้องเอ้ย ครับละ อุ้ยครับ พี่น้องเอ้ยครับ ผมใหญ่เลยครับ ครับ ครับอืมขาดแล้วครับ ป๊าดครับพี่น้องอุ้ยครับ ป๊าดลำใหญ่เลยครับพี่น้อง ครับเต้าเพิ่นนั่นกระโพครับพี่น้อง โอ้ครับละ งามเลย ครับกำลังโผล่ครับพี่น้องเป็นเต้าทั้งดิน เป็นหากใหม่ครับ ครับขาดครับ ปาดขาวๆเลยครับพี่น้องทำงานเลย ครับพี่น้องนะปลายไปแจกครับพี่น้องปาดครับ มึงน้ำเบา ว่าที่นอใหญ่ปานได้ครับ ครับใส่ที ครับ ที่ว่าเป็นนอไก่กัวครับพี่น้อง นอไก่กัวนี่นองามครับพี่ส่วนมากปาด ใหญ่ครับพี่น้องใหญ่ ครับ มึงน้ำเบาครับพี่น้องป้าเพิ่นนอนใหญ่ไปเลย ครับ ไก่กัวที่ว่าไก่กัวอะไรตึก ครับขาดแล้วพี่น้อง ปาดล่ะ อุ้ยครับล่ะ อวบอวบใหญ่นะครับ ปาดครับพี่น้องงามแห้งครับ พุ่นล่ะ ปาด ครับนี่ห้อยเขาเจ้าเมาก่อนครับพี่น้องสงสัยที่น้อยไงครับ อ๋อมึงนอนในน้ำเบา ปาดครับ ในวันงามครับพี่น้อง ครับงามอยู่ ปาดขาดครับ ปาด นี่ครับพี่น้อง ไก่ ปาดงามครับพุ่นละ ครับ นางดินอ้อยต้อยครับพี่น้อง เป็นเต่าคน ครับสองเต่าเฮียงกันทั้งสอง ครับมึงเต่านี่มันที่ใหญ่เป็นเลย ครับส่วนมากเขาสิลอยมา ข้างนี้มันสิงามอยู่ครับ เอาตัวนี้ออกก่อน เอาไปนำครับ ดินเหนียวแห้งครับพี่น้อง ภาพขาดแล้วพี่น้อง ว้า ครับงามอยู่ครับนะ ป๊อดครับพี่น้อง อุ้ยครับงามอยู่ ว่านอกมันใหญ่ไปเลยครับ ป๊อดครับ ก็นอไก่กอส่วนมากไม่ค่อยผ่านครับ ครับขาดแล้ว เขียเดียว ครับละ งามเลย ครับป้าก็สิได้ครับพี่น้อง งามไหม เอา จับครับงามดีครับพี่น้อง ครับผลงานการหาหน่อไม้ของบ่าวโตกับไอดินครับพี่น้อง ครับประจำวันที่สามสามสิบบอกมานี่
สามสิบพฤษภา
<laughs> สามสิบพฤษภาครับโอ้ยลงมือลงเว้นครับพี่น้อง
มือลุงเว้ย เผาแล้ว
ครับนี่ของไอ้ดินกับครับมิตรน้อมงามครับพี่น้องสวดกระตาโจ้โกครับของบ่าวโตก็ถือว่าได้โยครับพี่น้อง ครับสิได้กลับละเด้อครับ ครับเมียแอกแรกแล้วฝนก็สิไล่ดากแล้วเบิ่งทรงครับเมื่อนี้ก็ถือว่าหมันอยู่ครับพี่น้องมีเตนอบักไงครับผู้ละครับของไอ้ดินกับสวดกระตาโจโก้ครับ ฝนก็สิห้ามไล่ดากแล้วเริ่มขึ้นมากขึ้นมากแล้วครับครับบ่าวโตขอบบุญขอบคุณเด้อครับอีพอยแม่ครับเอื่อยอ้ายใต้ยิ่งทุกคู่ทุกคนครับที่เขามาเบิ่งมาแย่งครับบ่วายอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศครับที่ช่วยกดไลค์กดแชร์ครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับบ่าวโตก็สิหาวิถีชีวิตบ้านๆครับสู่อีพอยแม่เฮาเบิ่งครับ
ครับผม
ใกล้สิได้ฮอดย่ำยกสะดุ้งในดินเนาะ
น้ำมาแล้วครับพี่ดองคุณเอเลน้ำหัวแหลกครับ
ครับ มาแล้วพิษแต่ขาสะดุ้งบ่ได้เฮ็ดครับเดี๋ยวมื้อหน้าครับ
หมอดจอเบิดแล้วครับ
<laughs> เฮ็ดขาสะดุ้งแล้วก็สิ ไปหาปูหาปลาให้อีพอยแม่เฮาเบิ่งครับ บ่าวก็ฝากไว้นะครับบ่าวโตอีสานบ้านเฮาครับไอดินห้อยดินนี่อีสานครับบ่าวสาวเมฆอีสานพะเลาะบ่าวบอยเดียนหินอีสานครับฝากให้อีพอยแม่ของเฮาครับ
ครับ
กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้พวกลูกๆมีแห้งเฮ็ดคลิปสู่อีพอยแม่เฮาเบิ่งครับทุกการลดกดไลค์ทุกการกดแชร์ครับมีประโยชน์ต่อบ่าวกับไอดินเสมอครับพี่น้อง
ครับผม
ขอให้พี่น้องบ่าวครับอยู่ดีมีแห้งลำลำรวยทุกคนทุกคนครับขอบคุณครั
สวัสดีครับ
บ